มาตีกัน
มาแล้วมาแล้ว
เวทีเลย พอสุทธิชัยแม่นเพอได้อยู่บ่ยังเป็น
พ่อแม่ บ่ได้อันนั้น บ่ได้อันมีไผขึ้นมาตีเทิงหาน
ก็คนละวงค่ะ
<laughs> จ้าคนละวง ปาดเอา ชุดหนึ่งได้นี่เจ้าคือตักไปครึ่งหนึ่งไหนพี่
อีกเด้อค่ะ
เอาอีวะเอาอีวะ
เอาอีกชุดหนึ่ง
ครับเพราะว่าเดี๋ยวมันสิบ่ต่อเนื่อง
<laughs> มันสิบ่ต่อเนื่อง <laughs> เราห่างท้องมาตั้งแต่เช้าเด้นี่เพื่อมากินข้าวปุ้น
เขาแล้ว
มาพี่น้องมาพี่ บีบกันสดๆใหม่ๆเลยกับผักลวก อ๋อเริ่มกระตักแล้วบัดใด
เด็กเครื่องปรุง
ก็ว่าอยู่นึกว่าไอ้พี่ตักไปทีเดียว
อันตีนะคะมาซับอยู่ในเด้อพนาวิ
นี่
ก็ติด
บีบพลัง
ร้านเก่าเจ้าประจำของเรานะคะ ข้าวปุ้นเศร้า
เรื่องมนุษย์เส้นกิน
บีบสด
มนุษย์
ร้านพูนสิน
เดี๋ยวดูมนุษย์เส้นก่อน
ไอพี่เรามักคักเด้อพี่น้อง มักแบบจนข่อยอัศจรรย์ใจ
แต่เส้นนี่แบบหอมแบบหลงใหล
ที่ดี
น้ำมันนี่น้ำกะปินี่ก็หอม เบิ่งเรากินก่อน สร้างแรงบันดาลใจก่อน
ระวังที่ข้อตา
มันจะปิว
มันไงตาล
นี้ต้อง
คักจ้ะ มาฮอดนครพนมพี่น้องมาฮอดเรณูนครแล้ว
พัดเหรอ
มีซ้อนที่ไม่นั่น
ใส่ว่า
ปวดโอ้ยมันไม่ใช่น้ำตาล
พัดอะไรพัด
ชูรสนะ
<laughs> คือใส่ลายจ้ะ
พัสพัส
น้ำตาล มันไม่แยกส่วนให้เนาะ
อืมตั้งก็
กินเพื่อปอนๆเนี่ยเด้อ
บ่เพื่อพัดทั้งสิ้นสิ
กิน คำใหญ่ๆเพื่อปอนๆเพราะว่าเราอ่ะเรากินเราสิกินคำตาสวดไหม
กินตาเหลียกเลยก่อน
เหลืออย่างนี้
แป้งขนมจีนแม่คือเหนียวนุ่มมากเส้นมันจะเหนียวนุ่มมาก นี่คือร้านประจำของเรานะครับ มาทีไรเราก็มากินตรงนี้ ดวกๆตาฉันจะปิดแล้วแหละ
สู้เราบ้านในละลายอยู่เด้แต่ว่าหิวแล้ว
ไม่กิน ลวกควกควกควกกินเลย
เอานี่ล่ะเราชอบแบบนี้ยำไปพร้อมไหม
แล้วผู้ใดยังบ่มี
เดี๋ยวเราก็เบิ่นแหมเรากินไวไวอายนะ มักคักกับแม่นข้าวปุ้นนี่ล่ะ พวด
เลือด
คือบ่อื้อซะ
อืม
<laughs> พวด เอ้ยพวดใบหน้าอันยิ้มแย้มและอิ่มเอิบคำใหญ่โพด <laughs>
สองคำเกือบเบิดจานเนาะ
เออ ให้เรากินก่อนเรากินทีหลัง
เฮาถ่ายคลิปเล่าอย่างเดียวเฮา
คนอีหยังกินเมนูเส้นเป็นตาแซ่บ บุยเอาบุยเอากินก๋วยเตี๋ยวหนึ่ง กินข้าวปุ้นหนึ่ง
ยำ
กินหลายๆเด้อมันจะได้เวลาอะไรนั่นแห้งลำ
ยำวุ้นเส้นหนึ่ง
เอา
<laughs> โอ้แม่เอาผักมาอีกแล้วนี่
เสียงจังดีกว่าเก่าเขาว่า
ร้านคุณสินนะครับแล้วเดี๋ยว งับลงไป
เราเคยมาทำสถิติเช้าสุดที่6 โมงเช้า
ผมลองเช้าเลย
ก็บอกที่อยู่คนเด้ออยู่เรนูนครเด้อ
<laughs>
อยู่เรนูครับเรนู
จ้า
ไปหาคุณสินทั่วประเทศไม่เห็นนะมาเห็นอยู่เรนูเด้อ
มีสาขาเดียวบ่แม่
จ้า
สาขาเดียวในโลก
แม่บ่เปิดสาขาอื่นนำบ่ สาขาสารคามจั่งซี้แหม
โอ้ยไปบ่ฮอด
<laughs>
อัด
โอ้ อัศจรรย์ โอ้ยมันเบิดแล้วบ่
เหรอ
ส่วนยุ่มใส่อีก
ป๊าด
เหลือแต่ผัก
เลือด
อันนี้คือชุดใหญ่ด้วยนี่ซ้ำเจ้ากินผู้เดียวชุดใหญ่ผู้เดียวป๊าด ยำแหน่ บ่ยำกลืนเอากลืนเอา
ยอด
เอาน้ำบ่
โอ้
เจ้าคือฟ้าวแท้
หิว
งานอยู่ไกลๆนึงดอก โอ้ยพี่น้อง มาค่ะมา
ไปกินน้ำลายตามแล้วเลย
มันมาล่ำมื้อนี้นะงานบ่เลยนะ
งานหยังละฮือสิบ่งานแจกข้าวนี่บ่แม่
ป้าปะ
บ่มั่นใจ
ป้าตะ โอ้เขามาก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 อยู่ปากปากว่าอยู่แต่
แม่งานฟรีอยู่อั่นบ้านโพนแพงอั่น
บ้านพนแข้งครับ
มันคนแพง
จ้า
อยู่โรงเรียนบ้านพนแข้ง
คนได้หลายๆเนาะ
เพิ่นว่างานฟรีเด้อั่นแอนอรดีก็มานำ
แน่
มื้อนี้แม่นคนจั่งสิหลาย
บ่ที่ใช่แอนอดีมาน้ำมันบอก
มาคู่เลยมื้อนี้
มานำกัน
มาคูเลย
มาคู่มื้อนี้งานคู่
เขาไม่ได้ขึ้นขาโตบ่ขาโตยังซับเก่าอยู่บ่
ฮะ ค่าตัวไผ
250,000ตัวเก่าบ่เขาเจ้า
ถ้ามีแอนก็เพิ่ม
เพิ่นก็เพิ่มรับเชิญเพิ่นก็สิเป็นอีกราคาหนึ่ง
อ๋อวง
เพิ่นก็สิคุยกัน
คันนางเอกมาเบิดทุกคนนะ
มาเบิดค่ะ มาแบบวงใหญ่เต็มวงเลยแหม
อย่าไปเลยเนาะ
มาบ่มาว่าซั่นไปซะดอก
ไปครับ
อย่าไปเบิ่งเลย
ไปเบิ่งจักเทื่อหนึ่งแหน่แหมมีอันนี้มีแต่ลูกมาหาอยู่ร้านเด้อนี่แม่ยังบ่เคยได้ไปอั่นหาอยู่หน้าร้าน
แม่มาค้างมาผมมือแห้ง
ไปสอดแจ้ง
เออเป็นตาเมยอยู่ขายข้าวปุ้นเบิดมื้อทั้งบีบอันทั้งอันนี้เอง
ยับ
โอ้ย
เมื่อกี้บ่มีมองหนังได้เมื่อกี้นี่ขับไปอ้อมไปวิ่งนั่นพอดีเจ้ามาบ่มีมอง
นะ คันบ่ได้ไปกันเบิ่งอั่นไลฟ์สดในกลุ่มปิดก็ได้แหม
เออเบิ่งอยู่ ลูกสาวมาโกเธอเบิ่งอยู่
เพิ่นมื้อแลงเพิ่นหั้นสิไลฟ์อั่นกล่องใหญ่ไลฟ์ในกลุ่มปิด
มื้อนั้นสุเจ้าแสดงอยู่กาฬสินธุ์น่ะเบิ่ง
โอ้
คักมื้อนั้น
อีก คำนี้เพื่อบอลที่ไม่ใช่
แม่อยากไปอยู่แต่ว่าแม่อั่นขายข้าวปุ้นเบิดมื้อ
อันนี้เพื่อพี่ปอน
ป๊าด
คำนี้ปอนใช่
อย่าว่า โอ้ย
เอาเลย
ยำแหน่เด้อ โอ้ย
แค่เสียงเอาดังไปเบิ้ง
อืม
ดีดเข้าตา
โอ้
<laughs> เส้นข้าวปุ้นเส้นข้าวปุ้นดีดบักพริกใส่ตา
ตัดเอาเลยตัวนี้แล้ววะ แม่ไปล้างน้ำล้าง
ไปจุ่มตาใส่น้ำ
โอ้สบายเท่านี้
ตอนนี้ตัดเลยตี
ตัว
<laughs> ก็บอกแล้วว่าเส้นมันเหนียวนุ่ม มันก็ดีดตัวบัดนี้
มาพี่น้องมากินกันครับ
โอ้ยข้อยวินหัวแล้วล่ะข้อยอยากนำเจ้า
มาพี่น้อง
ใส่เลิมของเจ้า ลุย โอ้ จักว่าอิหยังพากันกินบุยเอาบุยเอา โอ้ย แน่นว่าอ้ายมาอั่นซื้อเรือนอยู่แถวนครพนมไว้จักหลังหนึ่งซะ เอาไว้มากินข้าวปุ้น
ก็จำอยู่
เออ โอ้
นางเอกอันหมอลำมัน ระเบียบวัฒนศิลป์นะนาง
จ้า
เพิ่นมารายการซิ่งทุนนะมาร้องเพลงนะมึงเอาเงินนะ
เออ
เจ้ากับเสียงดีเจ้ากับพ่อไปสมัครเข้าไปแน่
<laughs> โอ้แม่น
พูดเงา
งานน่ะซุมื้อยาวไปฮอดเดือนนั้นพฤษภาบ่มีมื้อว่างเลย
เวลานอนเวลานะ
แม่นจ้าบัดนี้งานสอดแจ้งซุมื้อจักสิไปจั่งใดมาจั่งใด
เจ้ากระโทษอีเนาะมือ
<laughs>
รถนอนตายเลย
จอยบนละแม่เอ้ย
เมยเมยอยู่มันหั้งม่วน มันเฮ็ดงานเจ้าของรักเนาะมันก็พอไปได้ก็เก็บก็กำเอาก่อนช่วงนี้ก็ได้
พอมีแห้ง
อืม
ดูไป
นี่ล่ะ คนเรามักละมักบ่คือกัน
มาไล่เส้นหลายๆนะนาง
โอ้ยอยากให้มันได้หลายอยู่หั้นล่ะค่ะ <laughs>
หลายๆนะมาไล่นะ
มันก็มีมื้อได้มื้อบ่ได้แหม มื้อได้ก็เก็บ มื้อบ่ได้ก็หา <laughs>
มาไล่ได้เป็นของใครของมันเหรอ
จ้า เอาเหลือมาเจ้า
เออแต่แซ่บเนาะ กินบ่แซ่บ
ยำบ่ได้ติ แต่ว่าน้ำกะปิของแม่คือมันหอม หอมคือจั่งอั่นหอมอีปูนานี่ล่ะ เออเบิ่งเสียงแม่หั่นผักด้วยความช่ำชอง
เป็นไงยังไม่ได้กินบ้างเมื่อแต่ไรสด
<laughs> เบิ่งอ้ายเลากินเป็นตาแซ่บเลากินคำใหญ่เลยเดะแหม <laughs> มักหลาย ถ้าเกิดได้ใหญ่มาเจ้าก็รู้โตเจ้าของเลยแม่นบ่ว่ามักข้าวปุ้นนี่
นะ
แสดงว่า
แม่ก็มักเด้
มันเป็นพรสวรรค์เหรอ
ยายอั่นยาย
เพราะว่ามันติดตัวมาตั้งแต่เกิด
เล่าให้ฟัง
พรสวรรค์เรื่องกินข้าวปุ้น
อย่าว่า
<laughs>
แล้วกี่อันถ้าบ่ายเฮ็ดข้าวปุ้นไปเฝ้า
อืม เธอยังกินคำเล็กๆเลย เบิ่งคำอ้ายแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้เหรอ
<laughs> โอ้ย มาพี่น้องมา ขออนุญาตกินก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องโอ้ย ท้องห้องจอกๆแกกๆแล้วสำหรับใครที่อยากมาทานแบบฟินๆแบบนี้นะคะพิกัดอยู่ที่ร้านพูนศิลป์ขนมจีนบีบสดน้ำกะปิเรณูนครนะคะ นี่เด้ออีแม่ ที่
อยู่เยื้องๆกับปั๊มปตท
การันตี เรื่องเยื้องกับปั๊มปตท นี่
มีปั๊มเดียวเนาะเรียนรู้เนาะ
แมน ตามนี้เลย นะครับ อุ่น
เออสีมันสิเบิด
ขนมจะลืมว่าอยู่สิเด้อ
สอบถามได้นะครับมีเปิดปกเวลาเปิดก็คือ9โมงเช้าถึง2ทุ่มทุกวันยกเว้นวันที่ไม่เปิดนะคะ
โอ้ย
<laughs> เบอร์โทรก็ตามนี้แหละบ่แม่042
อันเก่านี่แหละ
อ่าสอบถามได้เด้อหาเทื่อมาทางไกลละบ่มั่นใจว่าแม่สิเปิดร้านบ่จั่งซี้ก็โทรมาสอบถามได้
เออเบอร์โทรอันเดียวกัน
เบอร์โทรอันนี้แหละอ้าวโอเคค่ะมากินนำกันพี่น้อง